อ่าสวัสดีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์โมเดลนี้นะครับของ Top Tourist ฉะนั้นนะครับใครที่ดูโมเดลนี้เนี่ยผมแนะนำว่าต้องไปดูคลิป การตลาดเอ้คลิปอะไรนะ บรรยายแผนการตลาดก่อนแล้วถึงจะเข้าใจนะครับโมเดลนี้เป็นโมเดลที่ที่เราวิเคราะห์เองนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะคือลองวิเคราะห์ตามดูแล้วกันถ้าใครชอบก็ลองดูว่าโอเคไหมกรณีก็คือว่าสมมุติว่าคนในบ้านเรามีสามคนแล้วเขาต้องการซิมโปร วี พี ทั้งสามซิม พ่อพ่อแม่ลูกอ่ะต้องการสามคนและต้องต้องมีแพ็กเกจธุรกิจสามแพ็กเกจธุรกิจผมแนะนำโมเดลนี้เลยนะครับอันนี้ก็ลองลองดูว่าชอบไม่ชอบว่ากันนะ อ่ะเขาเรียกว่า ที โอ Family Model โครงสร้างบ้านหลังนี้มั่งคั่งและมั่นคงที่สุดนะครับก็ อ่ะนี่ก็ A ก็เป็นพ่อบ้าน B ก็แม่บ้านแล้วก็ C ก็ลูกบ้านนะครับ พ่ออยากได้ซิมแม่อยากได้ซิมลูกอยากได้ซิมฉะนั้นเท่ากับว่าเราจะมีสามซิมในบ้านและมีสามแพ็กเกจธุรกิจซึ่งแพ็กเกจตรงนี้นะครับ A เนี่ยผมแนะนำ เอ็กซ์ แอล ไปเลยก็คือพ่อบ้าน เอ็กซ์ แอล เห็นไหมมีสิบห้ารหัส แม่บ้าน เอ็กซ์ แอล แล้วก็ลูกบ้าน เอ็กซ์ แอล นะครับก็ มาดูกัน เอ็กซ์ แอล นี้ไซส์นี้เท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบสาม บาทบวกซิมซิมโทรศัพท์รายปี สองพันเก้าสิบ บาทบวกค่าส่งซิม หกสิบ บาทเป็น สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เบ็ดเสร็จนะครับคูณสามเพราะสามคนนะครับใช้เงินอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปทำธุรกิจเรามาดูตรงนี้ก่อน เท่ากับว่าตอนนี้ พ่อบ้าน แนะนำแม่บ้าน A แนะนำ B เพราะฉะนั้น ค่าแนะนำเท่าไหร่ครับ เอ็กซ์ แอล
สามพัน
สามพันบาทนะครับทีนี้ เอ็กซ์ แอล มีกี่คะแนน หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนดูนะครับรหัสสิบสี่ของ A หรือพ่อบ้านนะ เห็นไหมขึ้นหมดเลยสิบสอง สิบสาม สิบเอ็ดนี่ โอเคทีนี้ตัวลูกลูกบ้าน พ่อแนะนำลูกได้ค่าแนะนำเท่าไหร่ครับ เอ็กซ์ แอล
สามพัน
สามพัน ครับเห็นไหมแล้วมีคะแนนเท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนอ่ะขึ้นปึ๊บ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 อ่ารหัส A ของพ่อบ้านรหัสหนึ่งอ่ะจับคู่ได้ มีคะแนนสองฝั่งเราบอกเราว่าเราคูณคะแนนฝั่งน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง ตรงนี้คะแนนเท่ากันเราคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งหมื่นหกพัน ได้เลยก็คือได้อีก สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเบ็ดเสร็จนะครับเงินจากค่าแนะนำแล้วก็โบนัสค่าบริหารทีมหรือเรียกว่าโบนัสคะแนนเข้ามา แปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ผมถือว่าเป็นส่วนลดเพราะนี่คือบ้านต้องการสามซิมและสามแพ็กเกจธุรกิจที่เป็น เอ็กซ์ แอล เบ็ดเสร็จจากที่ใช้เงิน ห้าหมื่นสี่พัน จะเหลือประมาณก็คือ สี่หมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ลดไปเลย แปดพัน กว่าบาท จากนั้นเราก็เริ่มมาสร้างรายได้กันครับกับธุรกิจ T2R อ่ะเห็นไหม ไอบ็อกของแต่ละคนนี่พ่อบ้านก็จะมีของตัวเองแม่บ้านก็จะมีของตัวเองแล้วก็ลูกบ้านจะมีของตัวเองนะครับเราอย่างนี้ครับเราจะทำยังไงให้คืนทุนนะครับพูดง่ายๆคือคืนธุรกิจทำธุรกิจหวังกำไรแต่ก่อนที่จะเกิดกำไรต้อง balance ทุนก่อนก็คือคืนทุนก่อน แต่ เอ็กซ์ แอล ครับ แปด เอ็กซ์ แอล ดูซิว่าเป็นยังไงนะฮะมีข้อแนะนำว่าทั้งบ้านไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกถ้ามีได้ลูกค้ามาเราจะให้รหัส A หรือพ่อบ้านเป็นผู้แนะนำเท่านั้น นะครับดูตัวอย่างครับ เอ็กซ์ แอล ที่หนึ่งมาแล้ว คุณหนึ่งก็ได้ เปิด เอ็กซ์ แอล ดูนะ เอ็กซ์ แอล เราจะให้พ่อบ้านแนะนำคนเดียวเลยนะ เอ็กซ์ แอล ค่าแนะนำเท่าไหร่ครับ สามพัน ดูโบนัสค่าแนะนำพ่อบ้านฮะ สามพัน นะ เอ็กซ์ แอล มีกี่คะแนนครับ หนึ่งหมื่นหกร้อย ดูครับคะแนนขึ้นอย่างนี้เลยฮะ คะแนนขึ้นจากแม่บ้านไปก่อน แล้วก็คะแนนเก่าของพ่อบ้านมีอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
บวกเพิ่มเข้าไปครับ บวกเพิ่มเข้าไปครับ แล้วก็
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับแล้วก็ รหัสที่หนึ่งก็มี หนึ่งหมื่นหกร้อย เห็นไหมครับตอนนี้เข้ามาแล้วนะอ่ะต่อครับ เอ็กซ์ แอล ที่สองครับ เอ็กซ์ แอล ที่สองเราจะวางตรงนี้ ทางลูกบ้านบ้างให้พ่อเป็นผู้แนะนำคนเดียวนะ เอ็กซ์ แอล ที่สองค่าแนะนำเท่าไหร่ครับ สามพัน โบนัสค่าแนะนำเข้าแล้ว สามพัน มีกี่คะแนนครับพี่นั่งได้นะครับ หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนดูนะรหัสลูกบ้านนะ หนึ่งหมื่นหกร้อย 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 ขึ้นมาเห็นไหม แล้วรหัสเอ้ยคะแนนเก่าของพ่อบ้านมีอยู่แล้วใช่ไหมบวกเพิ่มเข้าไป
ใช่
นี่ครับ อ้าวรหัสหนึ่ง มีคะแนนสองฝั่งคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นหกร้อย ครับได้เท่าไหร่ครับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เข้าไปบัญชีเห็นไหมในแอปบอกของพ่อบ้านบัญชีแล้วราคาคะแนนตรงนี้ก็ล้างออกไป สองแล้วนะ อ่ะ เอ็กซ์ แอล ที่สาม ในเดือนเดียวกันเนี่ยแหละ เอ็กซ์ แอล ค่าแนะนำเท่าไหร่ สามพัน พอบ้านได้แล้ว สามพัน มีคะแนนเท่าไหร่อันนี้ผมไปเร็วนะถือว่าให้ดูคลิปแผนการตลาดก่อนแล้วค่อยมาดูตรงนี้ หนึ่งหมื่นหกร้อย เห็นอะไรไหมขึ้นไหม เห็นไหมครับว่ารหัสหนึ่งของแม่บ้าน
จับคู่
จับคู่แล้วครับอย่าเรียกจับคู่เลยนะเรียกจับคู่ได้เรียกง่ายๆเนาะ
อือฮึ
ก็มีโบนัสจากการคำนวณคะแนน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รับให้อะไรไปเลยฮะทีนี้ดูนะฮะดูดูคะแนนเก่าของพ่อบ้านขึ้นไหม ขึ้นอีกแล้ว สามหมื่นกว่าแล้ว
อือฮึ
นะครับเห็นไหมฮะ ทีนี้ จับคู่ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แม่บ้านได้อะไร สองพันหนึ่ง หักออกไปจบอ่ะมาดู เอ็กซ์ แอล ที่สี่ ค่าแนะนำ สามพัน พ่อบ้านได้นะ คะแนนเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นหกร้อย ดูครับลูกบ้านแล้วนะ หนึ่งหมื่นหกร้อย ขึ้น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 รหัสที่หนึ่งของลูกบ้าน มีโบนัสแล้วครับคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคะแนนเก่าของพ่อบ้านเพิ่มมูลค่าแล้วครับ และรหัสที่รหัสที่หนึ่งของพ่อบ้าน รหัสที่หนึ่งพ่อบ้านจับคู่ได้เห็นไหม ได้ไป สองพันหนึ่งร้อย และ ของลูก จับคู่ได้โบนัสคะแนนได้ไป สองพันหนึ่งร้อย เห็นไหม สี่ เอ็กซ์ แอล อ่ะ เอ็กซ์ แอล ที่ห้าครับ เอ็ก แอล ที่ห้าค่าแนะนำพ่อบ้านเอาไป สามพัน นะดูครับมีคะแนน หนึ่งหมื่นหกร้อย นะทีนี้ดูแม่แล้วนะ ปื้อเป็นไงจับจับคู่คะแนนได้ไหม
อ่าได้
คะแนนเก่าขึ้นไหม
ขึ้น
ขึ้นหมดเลยปื้ด แล้วมาดูจับคู่ก่อน หนึ่งของของแม่นะแม่บ้าน หนึ่งหมื่นหกร้อย ซ้ายกับสองกับ หนึ่งหมื่นหกร้อย ขวาคะแนนเท่ากันคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ อ่าแม่บ้านได้ไปแล้วก็หักล้างคะแนนไป เห็นไหมฮะอ่ะ เอ็ก แอล ที่หก มาทางลูกมั่งลูกบ้านบ้างค่าแนะนำพ่อบ้านเอาไป มีคะแนนไหมฮะ หนึ่งหมื่นหกร้อย จับคู่ได้ไหม
ได้
นานและคะแนนข้างบนดูฟึบ และดูรหัสที่หนึ่งของพ่อ จับคู่ได้ไหม
ได้
ได้ได้เงินไหม
ได้
ได้ทีนี้ หนึ่งหมื่นหกร้อย เจอ หนึ่งหมื่นหกร้อย คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสคะแนนไปแล้วก็ลูกดูลูก หนึ่งหมื่นหกร้อย เจอ หนึ่งหมื่นหกร้อย คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้คะแนนไปอีกเอ้ยได้เงินไปอีก สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ดูไอ้บอกของแต่ละคนนะครับ อ่ะต่อครับมา เอ็ก แอล ที่เจ็ด ค่าแนะนำ สามพัน บาท คะแนนเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนอ้าวแม่บ้านจับคู่ได้ คะแนนเพิ่มขึ้นตรงนี้ อ่ะ หนึ่งหมื่นหกร้อย คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ครับ สองพันยี่สิบ เอานี่ก็จับคู่ได้ขอโทษที่วุฒิได้สองเด้งเลยเนาะรหัสที่หนึ่งได้ก่อนเลยของแม่นะฮะ สองพันยี่สิบ และรหัสที่สิบห้าได้อีก สองพันยี่สิบ อ่าตื่นเต้นจนคุยยากเลย เห็นไหมแล้วก็ balance คะแนนไปอ่ะ เอ็ก แอล ที่แปดครับปื้อในเดือนเดียวกัน คะแนะนำเท่าไหร่ สามพัน คะแนนจับคู่ของลูกบ้างละ หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนตรงนี้ขึ้น รหัสที่หนึ่งของลูกจับคู่ได้ไหม
ได้
รหัสที่หนึ่งของพ่อจับคู่ได้ไหม
ได้
สามเด้งจ้า คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับของพ่อก่อนเข้าไปหนึ่ง สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ารหัสที่หนึ่งของลูกคูณไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับจาก ได้อีก สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ รหัสที่สี่ของลูกคูณอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นไงล่ะอ่ะเบสเสร็จเดือนนี้ แปด เอ็ก แอล เราพูดถึงว่าเราพูดถึง maximum ของ เอ็ก แอล นะแต่ถ้าระหว่างทางลูกค้าจะเอา M เอา S เอา L ไม่มีปัญหานะ นึกออกไหม ไม่มีปัญหานะลูกค้าตัดสินใจไงเราว่างั้นแต่นี่ผมกำลังจะบอกว่าถ้าคุณได้ แปด เอ็ก แอล ในเดือนนั้นน่ะ ดูครับเรามาดูกันก่อนดีกว่าอ่ะดูกันนะ ค่าแนะนำของพ่อ ได้ไปเท่าไหร่ครับ สองหมื่นสี่พัน ถูกไหม บวกกับโบนัสคะแนนอีกเท่าไหร่ แปดพันสี่ร้อยแปดสิบ โบนัสคะแนนของแม่ แปดพันสี่ร้อยแปดสิบ โบนัสคะแนนของอ่าจับคู่คะแนนของลูก แปดพันสี่ร้อยแปดสิบ เบ็ดเสร็จ มีรายได้รวมทั้งบ้าน สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบ ทุนใช้เท่าไหร่นะ
สี่
สี่หมื่นหกพัน ห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้สามซิมได้สามแพ็กเกจธุรกิจกำไรไหมฮะ
กำไรสอง
กำไร สองพันแปดร้อย กับ แปด เอ็ก แอล ในเดือนนี้และที่สำคัญคือ ที่สำคัญคือ พ่อบ้านขึ้นตำแหน่งแรก sapphire เลยเพราะมีรายได้เกิน สามหมื่น ไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ขึ้น sapphire เลย แปด เอ็กซ์ แอล ครับภายในเดือน ต่ออีกหน่อยไหม ถ้า แปด เอ็กซ์ แอล มาแปดวันนี้ยังเหลือเวลาอีกอีกยี่สิบสองวันเลยนะ นะฮะอ่ะอีกสักหน่อยแล้วกันทีนี้พอมาได้อย่างนี้ปุ๊บเราจะไม่ดูแม่บ้านกับลูกบ้านแล้วต่อไปนี้ภายในเดือนเดียวกันเนี่ยเพราะว่าพอขึ้น sapphire เดือนนี้และเวลาในเดือนนี้ยังเหลือต่อไปนี้มีลูกค้า เราจะเล่นรหัสพ่อเท่านั้น รหัสลูกกับแม่ไปก่อนอ่ะมาดูครับ เอ็กซ์ แอล ต่อไปครับ สมมุติได้มา เอ็กซ์ แอล ต่อ เอ็กซ์ แอล ที่เก้าอ่ะเราจะใส่รหัสนี้ของพ่อรหัสสิบสี่ขวา ให้พ่อเป็นผู้แนะนำมาดูกันบนแนะนำ สามพัน ไหม
สามพัน
คะแนนเท่าไหร่ครับ
หมื่นหกร้อย
หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น จับเจอแล้วเห็นไหมแล้วคะแนนเก่า ขึ้นอีกไหม อ่ะทีนี้มาดูครับคะแนนจับคู่ ซ้าย ห้าหมื่นสามพัน ขวา หนึ่งหมื่นหกพัน เราคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งหมื่นหกพัน ไหม ค่าโบนัสคะแนนได้ไป สองพันหนึ่งร้อย และเอา หนึ่งหมื่นหกพัน ไปลบออกจาก ห้าหมื่นสามพัน คะแนนตั้งอยู่อ่ะต่อครับ เอ็กซ์ แอล ที่สองครับ นะครับ คะแนนนำเท่าไหร่ สามพัน เห็นไหมมีคะแนนจับคู่ได้ไหม หลักที่หนึ่งพอจับคู่ได้อีกไหม
ได้
อ่าคำนวณคะแนนน้อยถ้าคะแนนเท่ากันคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้อีกคำนวณคะแนนน้อยคำนวณคะแนนน้อยก่อน นะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน หนึ่งหมื่นหกร้อย กับ ห้าหมื่นสามพัน คำนวณที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ฮะ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วเอา หนึ่งหมื่นหกพัน ไปลบออกจาก ห้าหมื่นสามพัน คะแนน อ่ะต่อครับ เอ็กซ์ แอล ที่สามคะแนนนำไปเท่าไหร่ครับ สามพัน จับคะแนนขึ้นไหมจับคู่ได้ไหมก็คะแนนมันตั้งอยู่แล้วเห็นไหม
ได้
คะแนนจับคู่ได้นะโอเคคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คะแนนน้อยครับเร็วแล้วนะ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ โอเคครับแล้วก็ลบคะแนนออกไป คะแนนมากก็ยังคงเหลืออยู่เห็นไหมอ่ะต่อครับ เอ็กซ์ แอล ต่อไป คะแนนนำ สามพัน ครับ จับคะแนนขึ้นจับคู่ได้ไหมอ่า หลักที่หนึ่งดูดูหลักที่หนึ่งด้วยจับคู่ได้ไหม
ได้
อ่ะคูณไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะตรงนี้อีกคูณคะแนนน้อยได้อีก สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ไปเร็วแล้วนะ กี่ เอ็กซ์ แอล อ่ะ เอ็กซ์ แอล ที่ห้า คุณขึ้นเจ็ดแล้วเอ้ย สี่ เอ็กซ์ แอล หลังจากนี้ขึ้นเจ็ด ตำแหน่งเจ็ดคืออะไรรายได้ต้องไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทในเดือนนั้นขึ้นแล้วครับ แปด เอ็กซ์ แอล แรกได้ทั้งบ้าน สี่ เอ็กซ์ แอล หลังให้พ่อก่อนพ่อขึ้นเจ็ด ไหนๆก็เจ็ดแล้วเนาะขั้นต่ำรายได้เจ็ดต้องไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น
ใช่
ขึ้นรูบี้ไปเลยเดือนละแสน อ่ะต่อไหมต่อนะ สี่ เอ็กซ์ แอล แล้วอ่ะมาต่อเลยในเดือนนี้ยังมีเวลาเหลือ มา เอ็กซ์ แอล ที่ห้ามา ค่าแนะนำเท่าไหร่ สามพัน คะแนนมาแล้วจับคู่ได้ปุ๊บคะแนนเก่าเพิ่มขึ้น เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อย เจอ หนึ่งหมื่นหกพัน คะแนนน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นหกพัน ได้อีก สองหมื่น เอ้ย สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ลบคะแนนคะแนนมากก็เลยคงเหลืออยู่มาต่อฮะ เอ็กซ์ แอล ที่หก คะแนนนำ สามพัน ได้คะแนน หนึ่งหมื่นหกพัน คะแนนจับคู่ได้ รหัสหนึ่งจับคู่ได้ไหม
ได้
ได้อีกแล้วครับอาคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปได้อีก สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ และรหัสรหัสเท่าไหร่เนี่ยรหัสสิบเอ็ด ก็คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนน้อย สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ล้างแล้วก็ลบคะแนนไปเหลือโอเคป่ะ เอ็ก แอล ต่อไปครับเท่าไหร่แล้วเนี่ย เอ็ก แอล ที่เจ็ด คะแนนเท่าไหร่ สามพัน จับคู่ได้ไหมได้ อ่าได้ค่าจับคู่คะแนนได้ไปอีก สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เขียนนะอ่ะ เอ็ก แอล ต่อไป เอ็ก แอล ที่แปด ได้คะแนนนำ สามพัน ได้คะแนน หนึ่งหมื่นหกพัน อ่ะคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะข้างบนด้วยอ่ะดูข้างบนข้างบนจับคู่ได้ก่อนเลยรหัสหนึ่ง ได้ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็รหัสเก้าได้อีก สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ โอ้จะไม่มีที่ใส่เงินแล้วเว้ย
อือฮึ
นะครับ อ่ะ เอ็ก แอล ต่อไป นะครับอ่ะต่อไปฮะนี่ นะ ได้ค่าแนะนำเท่าไหร่ สามพัน แล้วมีคะแนนเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นหกพัน คะแนนนะครับจับคู่นะ อันนี้ไปเร็วแล้วนะ อ่ะได้ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้ผมไปเร็วแล้วนะ โอเคครับอ่ะ เอ็ก แอล ที่อะไรแล้วเนี่ย สิบไหม สิบนะคะแนนนำ สามพัน นะ คะแนน หนึ่งหมื่นหกพัน คะแนน จับคู่ได้ รหัสที่หนึ่งจับคู่ได้ไหมได้อ่ะได้ไปก่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ตรงนี้ก็ได้อีก สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เต็มแล้ววะ อ่ะเอาอีกนิดเดียวจะเต็มแล้ว เอ็ก แอล ที่สิบเอ็ดใช่ไหม ค่าแนะนำ สามพัน มีคะแนน หนึ่งหมื่นหกพัน คะแนนจับคู่ได้ข้างบนคะแนนเพิ่มได้ไปอีก สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับอ่ะ ทีนี้ เอ็ก แอล ที่เท่าไหร่ สิบสอง นะครับ สามพัน บาทคะแนนนำมีคะแนนเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นหกพัน คะแนนจับคู่ได้รหัสที่หนึ่งจับคู่ได้อีกก็ได้อีก สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็รหัสที่เท่าไหร่เนี่ยรหัสที่ห้าก็ได้อีก สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ อุ้ยไม่ไหวแล้วเต็มแล้วครับเอาแค่นี้พอละมันเต็มแล้วมันเต็มช่องโบนัสแล้ว เบ็ดเสร็จนะครับดูโบนัสค่าแนะนำ สามพัน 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 นี่นะโบนัสคะแนนกันดูนะ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ผมคำนวณให้เสร็จแล้ว รวมเลยให้เลยแล้วกันนะ จะได้อีก สามหมื่นหกพัน เอ้ย สามหมื่นหกพัน เป็น หกหมื่น
อือฮึ
รวมของเก่าในเดือนนั้นอีก สองหมื่นสี่พัน ส่วนโบนัสคะแนนจับคู่จากของเดิมอยู่มี แปดพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทบวกของใหม่อีก สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ ได้อีก สี่หมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบ เอามารวมโบนัสสอง สองช่องทางเกินแสนแล้วครับ หนึ่งแสนหกพันหกร้อยสี่สิบ บาทฉะนั้นรหัสพ่อขึ้นรูบี้ภายในเดือนนี้เลยครับ
สิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบเจ็ด
แปด เอ็ก แอล แรกก่อน
อือฮึ
จากนั้นก็อีก สิบสอง เอ็ก แอล
ยี่สิบ
สิบสองหรือ สิบสี่ เอ็ก แอล นี่แหละ ภายในเดือนเดียวกัน
สิบสองอยู่
นึกออกไหม ขึ้น Jade เอยขึ้น Ruby เลยครับ
สองสี่หกแปด
คำถามผมง่ายๆ อันนี้เราแนะนำเองเราคุยเองหมดนะ แต่จริงๆอ่ะความเป็นจริงแล้วเนี่ยอย่างคุณ A คุณ B คุณ C ที่เราไปแนะนำมาเขาก็ทำของเขาใช่ไหม
ใช่
จริงๆเราขึ้น Jade ขึ้น Ruby อ่ะ บางทีไม่ถึง สิบสี่ เอ็กซ์ แอล หรอก
ก่อน เออใช่
เพราะอย่าลืมว่า แปด เอ็กซ์ แอล แรกเนี่ยคุณ A คุณ
อ่าฮะ
B คุณ C คุณ D เขาก็ทำของเขาคะแนนมาส่งหมดจริงไหม และอย่าลืมนะการที่เรา เราการที่เราไปคุยธุรกิจ เขาก็ทำธุรกิจของเขาด้วยเขาเขาก็ทำโครงสร้างเขาด้วยคะแนนส่งผลหมดจริงๆอ่ะอันเนี้ยผมพูดแค่เราแนะนำเองถึงได้แค่แนะนำแต่ในกรณีความเป็นจริงเนี่ย ไม่ได้ถึงขนาดนี้หรอกเพราะอะไรคะแนนจากการที่ องค์กรของเราทำ เขาได้เราได้เราช่วยเขาเขาได้เราได้ win-win เผลอๆเราขึ้น Ruby ไม่ถึง สิบสี่ สิบห้า เอ็กซ์ แอล หรอก
อืม
เผลอๆแปดถึงสิบ เอ็กซ์ แอล บางทีก็ขึ้น Ruby แต่ลูกค้าเขาสนใจที่ S ที่ M ที่ L ไม่มีปัญหาวางได้หมดแต่เราต้องคุยให้ครบ
อืม
นี่คือการวิเคราะห์การตลาดสำหรับคนที่อยู่บ้านเดียวกันต้องการสามซิม วี ไอ พี นะครับผมแนะนำแพ็กเกจนี้เลยครับ เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล นะครับเขาเรียกว่าโหมดเอ่อ Trio Family Model นะครับสำหรับใครสนใจแพ็กเกจนี้ สอบถามผู้ แนะนำใกล้ตัวได้เลยกับ T2R ครับแค่นี้เองครับประมาณนี้นะฮะ